แม่ค้าขนมครกยอมกัดฟันสู้ หลังราคาน้ำกะทิกิโลกรัมละ100 บาท ยันขายราคาเดิมเพื่อลูกค้า ผู้สื่อข่าวของเรานะคะเดินทางไปที่ร้านขนมครกหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ก็พบว่ามะพร้าวแก่ที่เป็นวัตถุดิบนำมาใช้คั้นกะทิสด มีการปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่องและขาดตลาดนะคะทำให้ราคาขายกะทิสดขึ้นสูงถึงกิโลกรัมละ100 บาท ซึ่งก็ส่งผลกระทบกับแม่ค้าและพ่อค้าในพื้นที่อำเภอศรีราชา โดยเฉพาะร้านที่ต้องใช้น้ำกะทิสดมาทำวัตถุดิบนะคะ นางสมัยทองจันทร์อายุ 68 ปีแม่ค้าขายขนมครกนะคะ เธอเปิดเผยว่า ในขณะที่น้ำกะทิปรับตัวขึ้นกิโลกรัมละ100 บาท และวัตถุดิบอื่นๆ ก็ปรับราคาขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าที่ร้านของเธอยังขายราคาเดิมนะคะ 7 คู่ 20 บาทค่ะ เพราะเกรงว่าหากขึ้นราคาเนี่ยอาจจะทำให้ลูกค้าลดลง และยังโชคดีนะคะที่ทางร้านผลิตแป้งเองค่ะ จึงลดต้นทุนไปได้บางส่วน แต่หากราคาของขยับขึ้นอีกเนี่ยทางร้านก็จำเป็นจะต้องลดปริมาณลง แต่ยังขายราคาเดิมนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำจึงทำให้ยังไม่กล้าขึ้นราคาสินค้าในตอนนี้ และคงจะกัดฟันสู้ต่อไปอีกระยะค่ะ
ราคาสินค้าบ้างไหมครับ
ไม่ขึ้นค่ะ มันก็ขึ้นเยอะนะพูดถึงอ่ะแต่เราก็ยังไม่ได้ขึ้นราคานะเราไม่อยากขึ้นราคาเราคนกินมันส่วนมากก็คนไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
อืม
หมดแล้วค่ะ
โดยปัจจุบันนี้กะทิอยู่ที่โลเท่าไหร่แล้วครับ
โลละ100อ่ะ80 100อ่ะบางเจ้าอ่ะ หมดแล้ว
อืมตอนนี้เราขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับอ่ะ
20
อืมกี่คู่ครับ
7คู่
อืมก็ยืนยันยังขายราคาเดิม
ก็เรียกว่าถูก ยังขายราคาเดิม อยู่ได้
พอได้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็พอได้อยู่ถ้าพูดถึงเราก็ไม่ได้นี่นักหนา แล้วแป้งเราก็โม่เองเราก็ไม่ได้แบบซื้อแป้งสำเร็จนะถ้าแป้งสำเร็จนะมันราคามันก็จะดีกว่านี้ไงมันจะถูกกว่าอันนี้มันเหม็นเหม็น เครื่อง
นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน